สวัสดีครับ ผมจะมาให้ชมปืนศูนย์ไม้สักนะครับ กระบอกนี้ ตัวนี้ความยาวของรางจะอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบห้านะครับ ระยะชัก จะอยู่ที่หกสิบห้าเซนนะครับ ทิ้งปลายอยู่ประมาณสี่สิบห้าเซนนะครับ เป็นไม้สักทั้งลำนะครับ เป็นปืนศูนย์นะครับ มาเอาใกล้ๆกัน นี่นะครับ จะเป็นปืนศูนย์นะครับ ผมจะลอง test ให้ชมนะครับ ระยะ test ก็ประมาณ สิบเมตรนะครับ ผมจะยิงขวดตรงนั้นนะครับ
ขอให้หลุด ว่าไปเป็นปืนนะพี่
เดี๋ยวลอง test ให้ชมนะครับ ขวดโออิชินะครับ ระยะประมาณ สิบสามจุดสี่ เมตรนะครับ
โอ้ยแต่ว่าบอกให้ยังมัน
ลองปาหาให้ชมนะครับ ไม่พลาดนะครับ นี่นะครับ ก็เข้าประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ระยะก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ เมตรนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จัดส่งลูกค้า จังหวัดปัตตานีนะครับ ระยะชัก หกสิบห้า เซนนะครับ สายยาง สองสาม เส้นก็สบายนะครับ เป็นไม้สักทั้งลำ เดี๋ยวมาให้ดูน้ำหนักนะครับ ว่าจะหนักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเบาเบามากนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สองโลห้านะครับ นี่ก็เป็นมือสอดนะครับ กระบอกนี้ จะว่างนะครับ ว่าจะแกะ แกะรางให้นะครับ ช่างวิษณุหน้าไม้เวียงโกไสนะครับ Limited Edition สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กระบอกนี้ปีกจะยาว อยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนนะครับ กระบอกนี้ปีกยาว ห้าสิบ เซนนะครับ นี่นะครับ ก็เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ เทสก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นทรงกำคอล่องนิ้วนะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็เตรียมแพ็คจัดส่งให้นะครับ โทษทีนะครับ นี่นะครับ ถ้าสนใจแบบนี้ก็สอบถามมาได้ครับ ก็มีว่างหนึ่งหนึ่งลำนะครับ ถ้า ถ้าไม่ว่างก็ไม่มีว่างก็เป็นงานสั่งทำนะครับปืนศูนย์นะครับ งานสั่งทำก็ประมาณ หนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งนะครับ นี่เป็นไม้สักทั้งลำ น้ำหนักสองโลครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเน้นเบาเป็นพิเศษนะครับไม้สักก็จะเบานะครับ ถ้าเป็นไม้ประดู่ก็น้ำหนักก็จะขึ้นประมาณ สามโลขึ้นนะครับ สนใจแบบนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้านะครับ id Line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับเพจปืนยิงปลาเวียงโกไสช่างวิษณุนะครับ ชุดนี้ก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับแถมลูกดอกให้อีกสามลูกนะครับ ทรงกำคอกำคอล่องนิ้วทรงมือสอดนะครับต้องการแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับนี่นะครับ เตรียมจัดส่งให้วันนี้เลยนะครับก็ กระบอกนี้ก็เป็นน็อตแต่งนะครับ ถ้าเป็น เป็นน็อตธรรมดาไม่แต่งก็ราคาก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับแต่ตัวนี้ ชุดแต่งครบชุดนะครับราคาก็จะอยู่ที่ สี่ สี่พันแปดร้อย นะครับ นี่นะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับความยาวของรางสั่งได้ระยะชักสั่งได้นะครับ ไม้สักนี่ผมจะทำระยะชักอยู่ที่หกสิบห้านะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ